ชาวเน็ตแห่ไว้อาลัยกันเพียบค่ะ กระบะนะคะ ชนจักรยานยนต์ของหญิงสาวบาดเจ็บสามรายค่ะ หนึ่งในนั้นเนี่ยบาดเจ็บสาหัสนะคะ ก่อนที่เธอเนี่ยจะมีการเสียชีวิตในเวลาต่อมาค่ะ แล้วก็มาทราบภายหลังนะคะ ว่าเป็น Tiktokers ชื่อดังด้วยค่ะ ต้องบอกว่าเกิดอุบัติเหตุที่ค่อนข้างจะน่าสลดใจเป็นอย่างมากนะคะ เมื่อวันที่ ยี่สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมาค่ะ เวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาที โดยเพจงานจราจรสภ.เมืองสกลนครนะคะ ได้โพสต์กระจายข่าวเป็นอุบัติเหตุ กระบะชนรถจักรยานยนต์ที่จังหวัดสกลนครค่ะ เบื้องต้นนะคะ รายงานว่ามีผู้บาดเจ็บ สาม ราย แล้วก็เป็นเพศหญิงนะคะ หนึ่งในนั้นเนี่ยเสียชีวิตในเวลาต่อมาค่ะ ที่สภ.เมืองสกลนครนะคะ โดยโดยการอำนวยการของพันตำรวจเอกพุทธินันท์อำพันธ์ค่ะ ผู้กำกับสภ.เมืองสกลนครนะคะ ควบคุมสั่งการโดยพันตำรวจโทสมภารขันเงินค่ะ รองผู้กำกับเอ่อปสภ.เมืองสกลนครนะคะ ต้องบอกว่าเอ่อมีพันตำรวจโทพิบูลจันทมาศด้วยเป็นสารวัตรจราจรสภ.เมืองสกลนครค่ะ เจ้าหน้าที่ตำรวจจราจรโดยดาบตำรวจจีรศักดิ์บุติมานนะคะ มีการตรวจสอบเหตุวสี่สิบค่ะ บริเวณแยกวิไลมอเตอร์นะคะ ถนนเปรมปรีดา จักรยานยนต์เนี่ยมีการเฉี่ยวชนรถยนต์ค่ะ ได้รับบาดเจ็บหญิงสามราย อาการหนักหนึ่งรายนะคะ ทีนี้รถโรงพยาบาลเนี่ยมีการนำส่งโรงพยาบาลนะคะ ตำรวจเนี่ย ก็เรียกได้ว่ามีการอำนวยความสะดวกด้วยการจราจรอย่างเต็มที่ พนักงานสอบสวนเนี่ยก็เข้าไปตรวจที่เกิดเหตุค่ะ ในเวลาต่อมานะคะ ทราบว่าบุคคลที่เสียชีวิตนั้นเนี่ยเป็น Tiktokers หรือว่าเป็นดาว TikTok นะคะ นั่นก็คือน้องพลอย ใช้ชื่อ account ว่า เอ็นนพพลอยนะคะ มียอดไลค์เนี่ยรวมๆกันแล้ว เอ่อ แปดจุดหนึ่ง เอ็ม นะคะ หรือว่า แปด ล้านกว่าค่ะ ยอดติดตามอยู่ที่ สามเจ็ดสอง เค follower นะคะ แล้วก็มีผู้ติดตามแฟนคลับเป็นจำนวนมากเลยค่ะ ร่วมไว้อาลัยจนเอ่อมีการติด แฮชแท็ก ก็คือ แฮชแท็ก RIP พลอยด้วยนะคะ ใน TikTok เป็นจำนวนมากเลยคุณผู้ชมคะ อย่างไรก็ตามค่ะ ต้องขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวของน้องด้วยนะคะ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งคนที่โด่งดังใน TikTok มากๆ แล้วก็หลายๆคนเนี่ยรู้สึกว่าเสียใจ แล้วก็ไม่อยากให้เรื่องราวนี้เกิดขึ้นค่ะ และนี่ก็คือข่าวไวไทยนิว แล้วคุณจะไม่พลาดทุกกระแสร้อนของสังคม